อะค่ะ ขุดยาวไปนะจ๊ะ นี่ดูค่ะ ยุ่มยุ่มกันเข้าไปนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ
ตามหัว
เมียฝรั่งรุ่นพรีเมียมนะจ๊ะ ใครที่อยากได้รุ่นพรีเมียมก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่เลี้ยงวัวก็คือเลี้ยงควาย ไม่ไถนาก็คือ <laughs> หว่านปุ๋ย หรือเก็บขี้วัวขี้ม้านั่นเองนะคะ อู้สวยเนาะ
สวย
อันนี้คือบัวหิมะนะคะ
กว่าจะได้ต้น
มันจะเป็นแขนงนะคะทุกคนนี่ อุ้ยอันนี้ออกแล้วนี่
อืมเป็นต้นแล้วเจ๊ถึงเวลาปลูกแล้วไง
นี่
ถึงเวลาเอาไป
ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ มันต้องซ่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่ไม่เหมือนเมืองไทย มันอากาศมันไม่ร้อนเนาะ
อุ้ยนี่เป็นต้นออกเลยเจ๊โอ้โหเจ๊
อุ้ยอันนี้สวยอยู่ แบบนี้เราต้องแบ่งไปประมาณ เสียเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนอันนี้ขนาดซ่อนนะ
ดีแล้วเยอะ
ลึกเลยนู่น
ดีนะปีนี้เราไม่ทิ้งสักต้นเรามาฝังหมดเนาะถ้าทิ้งก็คง
ลึกมาก แล้วอาทิตย์หน้ามันจะติดลบด้วยนะ
เรามีผ้าเจ๊
เราต้องปลูกแล้วก็ต้องคลุมอีก
เรามี เดี๋ยวผ้ามาคลุมให้นี่
จะปลูกเสร็จไหม
เสร็จ
อย่างเราเสร็จอยู่แล้วเนาะ
อู้อันนี้สวย
พออันนี้สวยไหนดู ไหนชอบดูสิ โชว์โชว์โอ้โห
งามงาม
อันนี้สวยอยู่ เอ่อ ปีนี้ไม่ได้แบ่งขายนะคะ รอซื้อตอนต้นสำเร็จรูปนะคะ
เพราะว่ามันมีน้อยเนาะ
เพราะว่ามีมัน มันมีน้อยค่ะ
นี่
แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าอากาศจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
มันจะเหลือสักกี่ต้น
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าจะขุดสักสองเมตร
ไปค่ะ เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะคะ มาจ้า มาจ้า ลง บัวหิมะ ลงไปเลยนะจ๊ะ ดินอย่าเพิ่งกลบ อันนี้ใส่สองอัน อยากใส่สอง อาดใหญ่แท้นี่ <laughs> อันนี้สองอันไหมหรืออันเดียว
มาตรวจงานกันนะเราผิดนะ
ตรวจ
มาตรวจงานกันนะ
ยุ่งเลยนะ ยุ่งเลยนะ
มาสายนะยุ่งเลยนะมาช้ายุ่งเลยนะ ตรวจงานถูกไม่ถูกต้องบอกมา
อืมอย่างนี้
สามอันบางอันก็ลงสาม
ถ้าอย่างเงี้ย
นี่ลงสองพอ
อยู่ที่เจ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเจไม่ต้องไม่ต้อง
มาลงบัวหิมะด้วยกันจ้าทุกคน
ไม่ต้องตัดใช่ไหมใส่อันเดียวไป
ไม่ต้องตัดอันเดียวพอแต่ถ้าถ้าเป็นแบบตาเดียวอะไรเงี้ยเจก็
อ๋อ
อย่างนี้ต้องแบ่งครึ่งตัด อืม อย่างเงี้ยเจก็ โอเคแล้ว
มีตาเดียวสองตา
อันเดียวเหรอ
ความสุขของ
อืมเดียวพอแล้ว
คนทำสวนทุกคน
เดียว
ใครจะเริ่มเพาะก็เพาะได้เลยนะจ๊ะ มันจะสายเกินไปแล้วเนี่ย
นี่นี่ ตาใส่ตาเข้าไป ตา
รอเปิดตัว สวนทีเดียวนะคะทุกคน ต้องใช้เวลา ทุกอย่างต้องใช้เวลาจ้า
ตื้นบอก
นี่ ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือบัวหิมะเลยจ้า
ลึกโอเคไหมหรือไม่ ลึกไป
ลึกไปโถถมดินหนาแล้วจะไม่งอก
เยอะมากค่ะที่เตรียมเอาไว้ มาแล้วจ้า ย้ายบัวหิมะมา อยู่ด้านบนนะคะอันนี้ก็คือ อีกรุ่นหนึ่งนะคะคือจะปลูกแบบตามๆกันมาเลยเนาะ นี่ค่ะใครอยากได้พันธุ์บัวหิมะก็มีนะคะทุกคนเนาะก็ติดต่อเพจ ของสวนผักไทยในสวีเดนได้เลยนะคะเดี๋ยวเจ๊จะปักหมุดไว้ให้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ นี่ค่ะผักบุ้งก็เริ่มโตแล้วค่ะดูทางนู้นโอ้โหนั่นค่ะ นู่นเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่เริ่มโตแล้วค่ะอัปเดตบัวหิมะโอ้โห ใหญ่แล้วด้วยจ้ะ ใหญ่แล้ว แบกออกมาจะเจอ อากาศติดลบพอดีเลยจ้า <laughs> นี่ ปลูกผักในต่างแดนเนาะทุกคนต้องทำใจหน่อยเนาะ แบกเข้าแบกออกจ้านี่ อุณหภูมิต้องเสมอกันนะคะทุกคนอากาศต้องร้อนเนาะ เขาจะออกมาประมาณนี้จ้า นี่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ บัวหิมะ เบียดเสียดกันทุกคนรู้ ดูค่ะ ได้สามต้นโอ้โห แต่ละกอเนาะ บางทีเสียบเยอะไปดูค่ะโอ้โหอันนี้ได้สี่สี่กอ นี่ขนาดขยังยั้งมือไว้แล้วนะ ดูค่ะ การเพาะชำเนาะ บัวหิมะสวยมากค่ะ สวยงามนะจ๊ะ อืมต้นกล้าพร้อมออกตลาดแล้วนะคะทุกคน นี่เนาะ ลูกค้าก็ทยอยมา ซื้อไป นี่ค่ะดูราก เอาไปปลูกเอาไปชำเองนะคะทุกคนเนาะ ดูค่ะ สาระแหน่งามงาม เป็นกระถางจัดเป็นกระถางให้เรียบร้อยค่ะฟักทองก็มีเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ฮึบนี่เลย สวยงาม นี่ สวยมากจ้ะ ป๊าด อลังการนะจ๊ะ อลังการมาก สวยสุดใจจ้า บัวหิมะลง ในโรงเรือนแล้วนะคะทุกคนมาแล้วจ้า ลงแล้วนะจ้านี่ค่ะแล้วมาลุ้นกันนะคะ โรงเรือนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพังหมดเลยเพราะว่า เอ่อ ปีนี้หิมะลงหนักมากนะคะ จนทำให้โรงเรือนรับน้ำหนักของหิมะ ไม่ไหวนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะอาการของโรงเรือนนะคะ นี่ค่ะโน้มลงแบบนี้เลยนะคะนี่ คือสงสารน้องมากเลย นี่ค่ะแต่ก็เราก็ไม่เป็นไรเราก็เอาแบบเท่าที่แบบ เราได้เนาะ นี่ก็คือกระเทียมนะคะนี่กระเทียมอันนี้ลูกค้าต้องการมากนะคะโอ้โหแบบ ลูกค้าต้องการแบ่งแบ่งขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบางส่วนที่ เจ๊จะพามาดูเนาะอันนี้ลงวันนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาดูผลงานอีกทีหนึ่งเนาะยาวไปนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เพาะนะคะ อันนี้แค่บางส่วนนะคะที่ให้ดูเนาะ คืออลังการนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ เอ่อ ที่เราเก็บขายคือกุ้ยช่ายนะคะ ทุกคนเนาะ สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ เวลาเราตัดมันก็จะขึ้นมาอีกนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ ปลูกเพื่อความสุขก็ได้นะคะ อืม ฟักทองจ้ะทุกคน ฟักทอง รออากาศอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้ มาแบบสุดๆ พร้อมที่จะออกไปสู่ โลกภายนอกแล้วนะคะนี่ แต่โลกยังไม่พร้อมให้ลงเลยนะจ๊ะนี่ <laughs> เยอะมากค่ะ ใบบัวบกนะคะ ใครจะเอาไป ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ได้เนาะ ทางนู้นก็ ถั่วฝักยาวจ้า อุปสรรคก็เยอะนะคะทุกคนเนาะ บรรยากาศ ไม่ค่อยอำนวยเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ บัวหิมะนะจ๊ะ รอให้ต้นแข็งแรงมากกว่านี้นะคะ ใครที่รอต้นกล้าก็รอได้เลยนะจ๊ะนี่ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมาก สวยจังเลย ขอให้ได้ผลผลิตดีๆนะจ๊ะปีนี้